ถามไป เผื่อคิวหลุด ขอ confirm ก่อนไป ก็ ตอนนี้งานที่จ้างเข้ามา เขาก็ ไม่ได้มีแค่แต่ว่าต้องจ้างบอสบิ๊กแต่สิ่งที่บอสบิ๊กคืออยากให้ลูกโตเกียว ออกคอนเสิร์ตกันให้ได้ บอสบิ๊กจะมีเวลาไปทำงานอื่นไหนคือบอสจะมีเวลาขายของมากขึ้น บอสจะได้มีเวลา บริหารเรื่องการตลาดโปรโมทงานถ้าเด็กๆพากันมีงานวงพากันไปได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งบอสต้องเห็นหน้าบอสเขาถึงจ้างไม่ อยากให้แบบว่าไม่ต้องมีหน้าบอสติดรูปบอสแต่บอสไม่ต้องไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้ด้วยเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของวงนะ แล้ว ตอนนี้มันกำลังจะเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องจ้างบอสไม่ต้องมีบอสบิ๊กแต่ไปทุกคนในค่าย เต็มเวทีแต่วันที่31นี้ อุดรธานีเขาจ้างแล้ว จ้างเกือบ200,000เพราะว่าทำไมถึง200,000เพราะว่าเล่นเกือบเช้า เกือบซอดแจ้ง เล่นเกือบซอดแจ้งพี่น้อง เล่นเกือบซอดแจ้ง กินกาแฟตอน6 โมงเย็นเลิศ
ไปหลับไปนอนแล้ว
อย่างนี้เหรอ เอ้าสิถึงตัวนี้
2 โลกว่า ทีนี้มื้อนี้เรามา เยี่ยมผิดทาง แต่ว่าหมู่นี่คืออยู่ มาเขาป่า
มันจะมีงานหนึ่งอยู่ที่แบบว่าหนักๆวันที่19 ตุลา โตเกียวต้องวิ่งงานทั้งหมด3เวทีเช้าเที่ยงเย็น FC จะต้องวิ่งดูเพราะว่าวันที่19โปรเจกต์1ก็ไปอีกงานหนึ่งโตเกียวโปรเจกต์โตเกียวโปรเจกต์2ก็ไปอีกงานหนึ่ง วันนั้นโปรเจกต์2อ่ะมีโปรเจกต์1มี2งานโปรเจกต์2มี1งาน โปรเจกต์2อยู่ที่เทอร์มินอล โคราชเทอร์มินอลเล่นบนห้าง บื้อคือกูเห็นปะ จูนนี่ยูริ พี่เวิร์น แล้วก็นักร้องหญิงคนใหม่ เป็น5คนแสดง3ชั่วโมงที่เทอร์มินอล งาน กินเลี้ยงของธนาคารออมสิน เขาจ้างไป งานกินเลี้ยงธนาคารออมสินพี่น้อง เยอะอยู่งานเยอะอยู่ คิวงานก็ยังไม่ได้เพิ่มเติม ก็เยอะ กาแฟดำ ตอนเช้าจะกินกาแฟนาริตะตอนบ่ายๆเป็นกาแฟดำพี่น้อง ตื่นจากมาแก้วอยากขึ้นเป็นกาแฟนาริตะเลย นักร้องหญิงคนใหม่ รอติดตาม นักร้องหญิงคนใหม่หุ่นดีเสียงดี ตะมาก